รักตัวเองตามนิยามจิตวิทยาจริงๆ คืออะไร รักตัวเองเหมือนกับการหลงตัวเองและเห็นแก่ตัวหรือเปล่า แล้วก็ self love self compassion self esteem ต่างกันยังไง มาค้นหาคำตอบไปด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะเนื้อหาในวิดีโอจะมี สี่ เรื่องเลยค่ะ หนึ่ง คือความหมายของ self love versus self compassion สอง ความแตกต่างระหว่าง self compassion และ self esteem มันต่างกันยังไง สาม วิธีฝึก self compassion เมตตาตนเองให้เราใจดีกับตัวเองมากขึ้นทำยังไง สี่ ความแตกต่างระหว่างรักตนเองและหลงตัวเอง เริ่มแรกเลยค่ะ การรักตนเองกับเมตตาตนเองมันต่างกันยังไงใช่ไหมคะ สองคำนี้จริงๆก็มีความเกี่ยวข้องกันค่ะ แต่ว่ามันก็ต่างกันอยู่ รักตนเองหรือ self love นะคะ ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่กว้างกว่า self compassion หรือเมตตาตนเอง self love มองง่ายๆ คือมันเหมือนเป็นฐานพีระมิดค่ะ ว่าเป็นคอนเซปต์ที่ใหญ่ที่สุด มันคือการที่เรามองตัวเองในเชิงบวกค่ะ แล้วก็ยอมรับด้วยว่าเรามีคุณค่าเสมอ และมันก็เป็นคอนเซปต์ที่เราต้องค่อยๆสร้างมันขึ้นมา แล้วก็รักษามันไว้ด้วยค่ะ การรักตัวเองเนี่ย นอกจากจะมองตัวเองในแง่บวกแล้วนะคะ มันจะรวมถึงการที่เรารู้จักดูแลตัวเองสุขภาพทั้งกาย ใจ แล้วก็รู้จักทำสิ่งที่ชอบ และก็รวมถึงการตั้งขอบเขต boundaries ให้กับตัวเองด้วย ก็คือรักตนเองนะคะ ก็ถ้าเห็นในเน็ตเนี่ย เราก็จะมักไปผูกกับคอนเซปต์แค่ self care ในเชิงแบบดูแลสุขภาพกายใจ นอนดี ทาผิวพรรณให้มันดีอย่างเดียวนะคะ แต่จริงก็ไม่ได้มีแค่นั้นค่ะ มันรวมถึงคอนเซปต์ที่เรามองตัวเองในเชิงบวก ยอมรับตัวเองว่าเรามีคุณค่าไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งภายนอก และก็รู้จักสร้างขอบเขต boundaries อันนี้แน่ไม่แน่ใจว่าคนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจคอนเซปต์นี้ ก็เดี๋ยวจะทำวิดีโอมาอธิบายกันนะคะว่า boundaries มันคืออะไร แล้วก็เราสร้างขอบเขตขึ้นมาให้ตัวเองได้อย่างไร ส่วนเรื่องความเมตตาต่อตนเองค่ะ self compassion มันคือการกระทำที่เราทำให้กับตัวเองได้ณเวลานั้นๆ ก็คือเป็นสิ่งที่เราทำเพื่อแบบปลอบโยนตัวเองนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆ เหมือนกับเราปลอบใจเพื่อนสนิทคนหนึ่งของเราค่ะ ที่เขากำลังมีปัญหา แต่เราทำอย่างนั้นให้กับตนเองเวลาเราเจออะไรที่มันยากลำบาก หรือต้องการให้กำลังใจตนเองนะคะ นี่คือการเมตตาต่อตนเอง ความรักตนเองเลยนะคะ หมายถึงถ้าตามวิจัยก็คือสภาวะของการเห็นคุณค่าในตัวเอง ซึ่งเติบโตมาจากการกระทำที่สนับสนุนการเติบโตทางร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ อันนี้มาจากโคชาบ้า สอง ปี สองพันสิบสอง เป็นการมองว่าตนเองมีคุณค่า และก็สมควรได้รับความรักและความเคารพ ส่วนความเมตตาตนเองหมายถึงการมีเมตตาและเข้าใจตนเองเมื่อต้องเผชิญกับความผิดพลาดหรือข้อบกพร่อง มาจาก Kristin Neff นะคะ มันคือคล้ายกับการปลอบโยนเพื่อนที่กำลังทุกข์ใจ เราควรสังเกตความเจ็บปวดของตัวเอง เข้าใจมัน และก็ให้ความกรุณากับตนเอง สอง ความแตกต่างระหว่างความเมตตาต่อตนเองและความภาคภูมิใจในตนเอง หรือความมั่นใจในตนเองนะคะ ก็เรามักจะคุยกันว่าคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยก็คือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง ถูกต้องหรือเปล่า ความภาคภูมิใจในตัวเอง self esteem นะคะ มันคือความคิดที่เรามีต่อตัวเองค่ะ ไม่ใช่การประเมินของคนอื่นนะคะ ว่าเราเป็นคนเก่งหรือเด่นอะไรยังไง มันคือมุมมองของเราต่อตัวเองอย่างเดียวเลย แล้วมันเกิดจากการที่เราประเมินคุณค่าว่า แล้วก็ความสามารถตัวเองว่า อย่างเช่น เอ๊ะ ฉันเป็นคนดีหรือฉันเป็นคนเก่งไหม แล้วเก่งเนี่ยเก่งแค่ไหน แล้วการประเมินคุณค่าตัวเองค่ะ มันมักจะมาพร้อมกับคำถามว่า ฉันเก่งกว่า ดีกว่า แตกต่างจากคนอื่นอย่างไร นักจิตวิทยาก่อนหน้าค่ะ เคยมองว่ามันเป็นตัวชี้วัดสุขภาพจิตที่สำคัญมากว่าคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำเนี่ย มักจะมีภาวะซึมเศร้าวิตกกังวลหรือแม้แต่คิดฆ่าตัวตาย แต่ถ้าทุกคนต้องรู้สึกว่าตัวเองจะต้องดีกว่าเก่งกว่าคนอื่น หรือว่าดีแบบเหนือกว่าค่าเฉลี่ย คือทุกคนจะต้อง above average หมด จะเกิดอะไรขึ้นคะ ในเชิงตรรกะแล้ว มันไม่มีใคร ถ้าทุกคนเหนือกว่าค่าเฉลี่ย แปลว่าอะไรคะ แปลว่าทุกคนเท่ากับค่าเฉลี่ย มันไม่มีทางเป็นไปได้เลย ไม่มีทางที่ว่าทุกคนจะแบบ ทุกคนจะเหนือกว่าค่าเฉลี่ยได้หมด แต่ว่าพอเรารู้สึกอย่างนี้ค่ะ เราประเมินตนเองว่าฉันดีกว่าเก่งกว่าคนยังไง เราจะเริ่มเล่นเกมทางสังคมค่ะ ก็คือเราจะหาวิธียกตัวเองขึ้น แล้วก็กดคนอื่นลงเพื่อที่เราจะได้รู้สึกตัวเอง รู้สึกดีกับตัวเองว่าเมื่อเทียบกับคนอื่น แล้วสิ่งนี้ค่ะนำไปสู่ปัญหาหลายอย่าง เช่น โรคหลงตัวเอง เรื่อง narcissism นะคะ ซึ่งมันเพิ่มสูงขึ้นมากค่ะในคนรุ่นใหม่ แล้วงานวิจัยชี้ว่าการส่งเสริมความภาคภูมิใจในตนเองแบบผิดๆเนี่ยอาจทำให้เกิดการปัญหาการแกล้งบูลลี่นะคะ แล้วก็การอคติทางศาสนาเชื้อชาติ หรือความคิดทางการเมืองที่แตกต่างกัน เพราะว่าเราต้องการแบบรู้สึกว่าเราเหนือกว่าคนอื่น ว่าความคิดฉันน่ะดีกว่าคนอื่นเหนือกว่าคนอื่น อีกปัญหาเลยของการที่เราโฟกัสเรื่องคำว่าความภาคภูมิใจตัวเองเยอะเกินไปอะค่ะ เพราะว่าไอ้ความภาคภูมิใจเนี้ยมันไปผูกติดอยู่กับคำว่าความสำเร็จ คือถ้าเราทำได้ดีเราก็จะรู้สึกดีค่ะ แต่ถ้าเราล้มเหลวเราก็จะรู้สึกแย่มากๆเลย ความภาคภูมิใจทำให้เรารู้สึกว่าฉันจะต้องแบบชนะคนอื่นดีกว่าคนอื่น เพื่อที่เราจะได้รู้สึกดีกับตัวเองค่ะ แล้วเราจะออกจากวงจรนี้ได้อย่างไร อันนี้คือจุดที่ความเมตตาต่อตนเองหรือ self compassion นะคะ เข้ามาช่วยได้ เพราะว่ามันไม่ใช่การตัดสินตัวเองในแง่บวกอย่างเดียวค่ะ แต่ว่ามันคือการปฏิบัติต่อตนเองด้วยความกรุณา self compassion เมตตาตนเองเนี่ยมันคือการที่เรายอมรับในตัวเองทั้งข้อดีและก็ข้อเสีย ดอกเตอร์คริสติน เนฟนะคะ เป็นคนที่วิจัยเรื่อง self compassion มาแบบบุกเบิกเรื่องนี้มานะคะ เขาอธิบายว่าแม้ความเมตตาต่อตนเองจะดูคล้ายกับความภาคภูมิใจตนเองหรือ self esteem แต่มีความแตกต่างกันหลายประการ ความภาคภูมิใจในตนเองขึ้นอยู่กับการประเมินคุณค่าของตัวเอง แต่ความเมตตาต่อตนเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับการประเมินเหล่านั้น เพราะมนุษย์ทุกคนสมควรได้รับความเมตตา ไม่ใช่เพราะพวกเขามีคุณลักษณะพิเศษบางอย่าง นอกจากนี้ค่ะ ความมั่นใจในตัวเองหรือคำว่า self confidence ก็มีข้อแตกต่างสำหรับ เอ่อ ข้อมีข้อแตกต่างเหมือนกันกับคำว่าเมตตาตนเอง ความมั่นใจตนเองทำให้เรารู้สึกดีเกี่ยวกับความสามารถตัวเองค่ะ แต่ก็อาจทำให้เราประเมินความสามารถของตนเองสูงไปได้เหมือนกัน ในขณะที่ความเมตตาตนเองค่ะ จะช่วยให้เรายอมรับข้อบกพร่อง และก็ข้อจำกัดของตัวเอง มองตัวเองอย่างเป็นกลางและก็สมจริงมากขึ้น โค้ดมาจากวงนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด สาม นะคะ ความเมตตาต่อตนเองมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ความเมตตาตนเองค่ะ มีองค์ประกอบ สาม ส่วนสำคัญเลยคือ หนึ่ง ความใจดีต่อตัวเองค่ะ เราปฏิบัติต่อตัวเองเหมือนเพื่อนที่ดีคนหนึ่ง สอง ความเป็นมนุษย์ร่วมกัน common humanity ค่ะ เราเข้าใจว่าทุกคนน่ะล้วนมีข้อผิดพลาดได้เหมือนกัน ทุกคนเจอเหตุวิกฤต เหตุความยากลำบากในบางเรื่องเนี่ย เราอาจจะเจอประสบปัญหาเหมือนเหมือนกัน เราไม่ได้แตกต่างจากคนเรื่องนี้ไม่ได้เกิดกับแค่ฉันคนเดียว สาม สติค่ะ mindfulness ก็คือการอยู่กับปัจจุบันและก็ยอมรับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น งานวิจัยค่ะพบว่าความเมตตาต่อตนเองให้ประโยชน์แบบเดียวกันกับความภาคภูมิใจในตนเอง แต่ไม่มีข้อเสีย ก็คือเพราะว่าเราไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราไม่มีการประเมินคุณค่าว่าฉันทำสิ่งนี้ได้ดีหรือไม่ดี แล้วก็เราก็ไม่มีความก้าวร้าวจากอัตตาตัวเองด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ความเมตตาต่อตัวเองช่วยให้เรารู้สึกมีคุณค่าแม้ในเวลาที่เราล้มเหลวค่ะ ในขณะที่ self esteem ความแบบมั่นใจในตนเอง ความภาคภูมิใจในตนเองมันถูกผูกไว้กับความสำเร็จใช่ไหมคะ พอเราล้มเหลวเราก็รู้สึก fail รู้สึกแย่ แต่ความเมตตาต่อตนเองค่ะ แม้เราจะ fail หรือล้มเหลว ความเมตตาตนเองก็มีอยู่ให้เราได้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เพราะว่าเรามีคุณค่าในฐานะมนุษย์หนึ่งคนค่ะ ประโยชน์ของการที่เรารู้จักเห็นอกเห็นใจตนเองนะคะ มันช่วยลดความเครียด ลดความวิตกกังวล และก็ภาวะซึมเศร้าได้ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ส่งเสริมแบบ motivate เราให้มีแรงจูงใจ มีพฤติกรรมสุขภาพที่ดี และก็มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้ด้วยค่ะ การเมตตาตนเองไม่เท่ากับเป็นการที่เราจะ เอ่อ ผัดผ่อนตนเองในการทำดีนะคะ ไม่ใช่เลยจริงๆว่ามันช่วยส่งเสริมให้เราสามารถกล้าทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็ อืม เป็นกำลังใจให้ตนเองในการที่จะทดลองทำ แล้วก็ทำซ้ำได้เรียนรู้ได้นะคะ วิธีฝึก self compassion ให้ใจดีกับตัวเองมากขึ้นทำยังไงนะคะ กลับมาที่เรื่องของ สาม ส่วนสำคัญของ self compassion เลยคือ หนึ่ง การเมตตาตนเองนะคะ เราก็นอกจากจะเมตตาตนเองแล้วเนี่ย คือเราต้องรู้จักที่จะเป็นผู้สนับสนุนตัวเราเองด้วยค่ะ อาจจะเริ่มต้นด้วยการพูดกับตัวเองด้วยความอบอุ่นนะคะ แทนที่จะวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง ตัวอย่างก็จะมีใน episode หนึ่งชวนคิดด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะพูดแบบก่นด่าตัวเองว่าแบบฉันมันโง่ ฉันมันไม่เก่ง ฉันมันไม่ได้เรื่องเลย ก็ให้เราลองพูดใหม่กับตัวเองนะคะว่า เออ ฉันทำผิดพลาดนะ แล้วก็มันไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองเริ่มต้นใหม่กัน เป็นต้นค่ะ สอง ความเป็นมนุษย์ร่วมกันค่ะ ก็คือเรื่องนี้เราไม่ได้ประสบปัญหาอยู่คนเดียวค่ะ เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ก็เป็นการเตือนตัวเองค่ะว่าทุกคนในชีวิตนี้ค่ะมันต้องดิ้นรนแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์ แต่แทนที่จะคิดว่าทำไมทำไมสิ่งนี้มันต้องเกิดขึ้นกับฉันนะ แบบเรื่องนี้เกิดขึ้นแต่กับฉันคนเดียวบนโลก ไม่เลยค่ะ ให้เปลี่ยนเป็นว่าสิ่งนี้อาจจะเกิดขึ้นกับทุกคนในชีวิตในบางจุด แล้วเราก็ลองไปหา community หรือเพื่อนๆนะคะ ที่ไปเชื่อมต่อกับคนอื่นที่เขาแบบแบ่งปันประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกัน เพื่อที่เราจะได้ลดความรู้สึกโดดเดี่ยวนี้ลงได้ค่ะ สาม การมีสติ การมีสติในที่นี้คือการที่เรายอมรับค่ะว่าในปัจจุบันเนี้ยเรารับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของเราว่าเรารู้สึกยังไงอยู่ แล้วก็ไม่ต้องก่นด่าค่ะว่าเอ่อไม่ต้องรู้สึกผิดที่ฉันรู้สึกเศร้า ไม่ต้องรู้สึกผิดที่ฉันรู้สึกแย่ แล้วเราก็ไม่ต้องไปขยายมันด้วยค่ะ ก็คือเราแค่ยอมรับว่าเรื่องเนี้ยฉันรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหน หรือเรื่องนี้ฉันเศร้าแค่ไหน ก็คือแค่รับรู้แล้วก็ยอมรับความรู้สึกค่ะ แต่ว่าแทนที่เราจะเพิกเฉยหรือจมอยู่กับมันนะคะ ก็คือให้เรารู้จักสังเกตด้วยสายตาเปิดกว้าง แล้วก็แบบมองแบบอยากรู้อยากเห็นแทน แล้วก็ใช้ถ้อยคำที่แสดงความเมตตาต่อตนเองว่าตอนนี้มันยากนะ แต่ฉันจะผ่านมันไปได้เป็นต้นค่ะ สี่ ความแตกต่างระหว่างความรักตนเองและหลงตัวเองนะคะ ไปเจอมาใน TikTok หรือจากที่ไหนสักที่นะคะ ที่มีคนมาพูดว่ารักตนเองอ่ะเป็นแค่เส้นบางๆกับคำว่าหลงตัวเองหรือเห็นแก่ตัว แอดแอด ไม่ใช่นะคะ ถ้าในเชิงนิยามจิตวิทยาแล้วที่เขาทำวิจัยกันนะคะ มันแตกต่างกันคนละขั้วเลยค่ะ ความรักตนเองคือการที่เรารักตัวเองโดยไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ และเราก็ยอมรับความไม่แน่นอน แล้วก็รวมถึงแบบข้อมีข้อสงสัยของตัวเอง แล้วก็ยอมรับ แล้วก็ให้คุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองทำโดยไม่เปรียบเทียบ ในขณะที่การหลงตัวเองค่ะ คือมันเป็นการแบบฉันต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นเสมอ เพื่อให้รู้สึกว่าฉันนั้นเหนือกว่า แล้วก็แบบต้องการการยอมรับจากข้างนอกอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สนใจภาพลักษณ์มากกว่าความเป็นจริง อันนี้โค้ดจากคนที่ชื่อเวล ปี สองพันสิบเจ็ด ความรักตนเองนะคะ เป็นการชื่นชมตัวเองอย่างจริงใจ ในขณะที่การหลงตัวเองเป็นการพยายามพิสูจน์ว่าตนเองดีกว่าคนอื่น สรุปแล้วนะคะ ความเมตตาต่อตนเองช่วยให้เราอ่อนโยนต่อตัวเองในยามทุกข์ยาก ส่วนความรักตนเองช่วยให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครค่ะ วันนี้ episode นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ไปก่อนค่ะ เจอกัน episode หน้าค่ะ ถ้าใครสนใจคอนเทนต์เกี่ยวกับจิตวิทยาการพัฒนาตนเองสมองนะคะ วิทยาศาสตร์สมอง และก็การเงินก็ติดตาม subscribe ช่องนี้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ